สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ Twitch TV/FIFA ท้าเกรียน ทุกวันเวลา2ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน
นี่ไง
พี่แม็ก
หายไป10
ไปหน้าพิการ
ได้เห็นเปล่าใครมา
ใครอะ
เนี่ยอาร์มสองสีแดงเนี่ย
อ้าวพี่ยังไม่ตายเหรอ
ฮะ นะใครบอกอีกเนี่ยอันนี้ใครเปิดข่าว
แล้วพี่ไม่สบายไหมเหรอไปได้ไปข่าวติดโควิดต่างประเทศ
เนี่ยพี่ก็ยังติดอยู่เนี่ย
อ๋อ
พี่ใส่แมสแล้วไม่ต้องห่วงนะ
ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย
อ๋อแล้วพี่ไหวอะเนี่ยพี่ไหวเหรอ
สบายน้อง
สบายสบายแล้วพี่ไม่อยู่นี่ผมบอกเลยว่าปวดหัวชิบหาย
รีบบอกเองรักเองรับจบทุกอย่างเลย
อ๋อก็คืองานที่พี่นำเหนอมาของจริงเลยอะใช่ไหม
พี่นำเหนอ
พี่นำเหนอ
พี่เตือนเองแล้วว่าเองอย่าไปยุ่งกับหนูนุ้ย
พี่เขาติดต่อมาทางพี่เลยไหมเหรอแล้วพี่เป็นคนพาผมไปจากร้านข้าวพี่
แม่งยังไม่ตอบเลย
นนบอกว่าไลน์อยากทำงานกับหนูนุ้ยนนมาบอกพี่อย่างนี้
ก็ตอนนั้น
บอกว่า
ก็ตอนนั้นพี่ไปอิตาลีกันไงแต่คือแบบผมไม่ได้อยากให้มันลามปามมาถึงพวกพี่ไง
เรื่องโดนอะไรไป
โดนค้นเฉยๆแหละแต่ก็ชินแล้ว
ถูกโฉลกก็ได้
แต่พี่ก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอว่ามันหักหลังอะใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหม
ไอ้แบ็คบอกแล้วคือมันขายพวกเราทุกคนเลย
มันขายพวกเราทุกคนขาย RG ขายน้องลูกหมีด้วยอะที่ไม่รู้เรื่องคือมันโดนเอาง่ายๆพี่มันโดนตำรวจหลอกแล้วมันก็ไปเชื่อตำรวจพี่แล้วมันก็ขายเราพี่แค่นั้นเองอะ
แต่พี่บอก
เอาง่ายๆคือมันหักหลังเราแหละ
มันหักหลังแล้วคือไม่มีสำนึกด้วยก็ลองถามพี่แม็ก
ที่บอกไปก็คือน่ากลัวที่บอกเรื่องอลิสอะ
อ๋ออลิสเหรออลิสไม่น่ามีอะไรหรอกอลิสเขาที่สงสัยว่าเขาเป็นตำรวจเหรอ
รออะไรอ่ะ
อ๋อ
เขาพี่ไม่เคยเห็นหน้าแบบนั้นน่ะ
ก็
อะไรอ่ะคือใส่ชุดแล้วก็มันเหน็บแล้วก็
พี่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นสายจริงเขาไม่น่าขนาดนั้นไง มันโจ่งแจ้งเกินไปป่ะพี่ลองคิดดูดิ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ระวังตัวไว้ก่อนก็ดีไง
คือตอนแรกอะแต่เอาความคิดผมนะคือตอนที่เราทำงานกันอะเขาไปด้วย แต่พอมันเกิดเรื่องวุ่นวายเขาเนี่ยเหมือนเขาโดนกีดกันไง
แต่เรื่องนั้นมันจบไปแล้วไงเรื่องสี่คนก็คือมันจบตอนนี้มันเป็นเรื่องระหว่างแก๊งแล้วอ่ะ
ก็เขาไม่เข้าใจตรงนี้ไงก็เขาไม่เข้าใจตรงนี้ไงเนี่ยผมว่าเดี๋ยววันเนี้ยผมว่าได้เตรียมปวดหัวต่อบอกเลยแต่เมื่อวานผมเคลียร์แล้วนะว่าเข้าใจแล้วนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าใจจริงหรือเปล่า
เบิร์ก
อ้าว เห็นด้วยเหรอ
อ๋อ
โอเค
โอ้ยหลบจูนึกว่าไม่เห็นใช้คาถาท่องตั้งนาน
เฮ้ย พี่นั่นมันแลมโบอลิสป่ะวะนู่นน่ะ
เฮ้ยอาริโทรมามีอะไรเปล่าเนี่ย
ว่าใช่ป่ะ
นั่นน่ะแลมโบอลิสเปล่า
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้ว่าแลมโบเขาตอนนี้สีอะไรแล้วพี่
เบิร์กอยู่
ใส่ชุดสีอะไร
สวนสนุกครับ
ใส่ชุดอะไร
เบิร์กว่างไหมวันนี้พี่ฝากอะไรหน่อยได้ไหม
ฝากใครครับ
ฝากเองอ่ะพาน้องอลิสอ่ะไปทำงานได้ไหม
ได้
ไอ้เบื้องมอบหมายภารกิจนะมันจ้างมันก็ได้
ไอ้เบื้องพี่ให้50,000พี่ฝากดูแลลิศสักยาวๆเลยได้ยังไงเดี๋ยวพี่โทรกลับไปอีกที
ได้ครับมีอะไร
แบบว่า
ก็
มีอะไรติดต่อแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาหายตัวไปรีบติดต่อพยายามอยู่กับเขาตลอด
ใช่
เบี่ยงเบนเบี่ยงเบนเบี่ยงเบนเขา
พาเขาไปทำงานอ่ะ
ใช่อย่าให้เขาคลาดสายตาแล้วอย่างนี้เราพี่แมนนี่โตเรียกอลิสมาปะแล้วก็แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วเดี๋ยวให้
เดี๋ยวเขาจะมานะ
ให้เบิร์กทำเป็นแบบว่าชวนเลยเบิร์กชวนเลยน้องอลิสเขาไม่กล้าปฏิเสธหรอกไม่ปฏิเสธเขาไม่กล้าปฏิเสธหรอก
ใช่
กับเบิร์กอ่ะ
ก็นี่ไงอลิสเดี๋ยว ถ้าพี่ไปทำธุระแล้วหนูจะไปไหน
ยังไม่ได้คิดค่ะ
เห็นเบิร์กบอกเบิร์กจะไปทำงานอลิสไปทำงานกับเบิร์กไหม
ได้ค่ะ
จะไปทำงานกับเบิร์กใช่ไหม
ค่ะไปทำงานกับพี่เบิร์กก็ได้
โอเคดีมาก
เฮ้ยพี่จะลงคุยไป
เดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีอะ
ทั้งงอนก็ไม่ได้งอนกูอะ
ไอ้นี่
ไปเรียกอาจีละ
ไอ้นี่แก๊งอะไร
จาเคน
ติดต่อไปดิ
จาเคนนี่คือใครวะ
จาเคน
จาเคนฮาก้าไอ้นี่อยู่สีฟ้า
ติดต่อมึงติดต่อ
ถ้าสีฟ้าพี่ก็ติดต่อเลย พี่เยลโล่หรือพี่แม็กนิโต้เนี่ย
ไอ้โลโทรไป
ก่อน4 ทุ่มพี่โทรไปก่อน4 ทุ่มเลย เนี่ยเขาคุยกันตรงนี้
ว่ายังไง
เอาไปคุยกันมาจะว่ายังไงอะไรอะ
ไม่ก็เห็นส่งบัตรเชิญมาเนี่ยมีอะไร
ก็ถามว่าเราจะเอายังไงกันต่อ คือจะสู้ก็ไม่สู้ยังไง
แม็กอยากได้แบบไหนอ่ะ
กวนตีนกวนตีน
อยากได้แบบไหน
ใช่แม็กลองบอกมาหน่อยที่ว่าแม็กอยากได้แบบไหน
ได้เมื่อวานเนี่ยแม็กมันก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่ามันอยากได้อะไรอ่ะ
ก็เงิน500,000ใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่ไง
ไม่มีดิประเด็นน่ะ
เมื่อวานบอกมีแต่ไม่จ่าย
เอาเหรอ แล้วแม็กจะเอายังไงอ่ะ
ก็คือไม่ให้ใช่ไหมล่ะ
อ้าวก็ตามนั้นแหละ
แล้วมึงเรียกมาคุยกันไหมไปไม่ต้องคุยแล้ว ตามนั้นนะ
เชิญครับเชิญกลับได้เลยครับ
ไป
เนี่ย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนรถก่อน
พี่ให้เธอมาฟังเพราะเธอจะได้ไอ้นี่ไง
จริงที่เราคนละลุกกับที่เคยรู้จัก
ไอ้เบสไปพี่นะ
เขามาเวนี้แล้ว
ซุปเปอร์ดำซุปเปอร์ดำ
ฟัง
การไปกูก็ได้ซุปเปอร์ดำ
พี่ไปพูดกับน้องจินนี่เขาไม่เชื่อหรอกใช่ปะล่ะ
กูแบ่งแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาของแป๊บเตรียมของก่อน
เนี่ยนะ
แล้วที่รักเอาไงหาน้องจินนี่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของแก๊งนะ
ยังไงก็ได้ที่เราเอาที่แบบ มันไปได้
ไอ้นนท์นะ เป้าหมายคนเดียวเลย
โอเคตามนั้น
ล็อกเลยล็อกเป้าเลย
เนี่ยเขาเอาจริงแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เขาโมโหมากเลยก็ดูกวนขนาดนั้นทั้งที่รู้จักกันด้วยนะเรื่องของเรื่องคือรู้จักกันด้วยนะ
หลังจากเท่าไหร่นะ20ใช่ไหม
เมื่อวานบอกมีวันนี้บอกไม่มีกวน
ฮะถ้าไม่รู้ถ้าเป็นคนไม่รู้จักกันพี่ว่าพี่ ไม่แปลกใจนะเอาจริงอะมากวน
ใช่ที่รักแต่นี่คือแบบรู้จักกันนะเคยแบบคุกคีนู่นนี่นั่น ทำเหมือนคนห่างเหินกันไปเลยอะแบบ
เดี๋ยวกูไปคุยกับสีชมพูเลยทีเดียวระหว่างนี้10 นาที
รถอะมันอยู่เต็มบ้านเลยแต่กูไม่เห็นสักตัว
ร้อยเรามายิงที่บ้านไง
จินตกซ่วม
พี่อยากแซวเขามีคนคุยไหมชื่ออะไร แอบบอกพี่หน่อยดิ
ก็
เป็นไปแล้ว
ไทเลอร์
ขึ้นคันในแม็กมาแล้วดิ
ก็คือโอป้าแหละ
รถ
ได้พี่โลต้องไปรับงานแต่พี่โลนั่งคนเดียวต้องให้เบสเอารถมาไม่เว้ยไอ้อย่าง
เขาแอบคุยกันเหรอใช่เหรอ
ใช่
สองโคตรนิ่ม
พี่แม็กอะนะโอ้โห ไม่มั่วแต่ทั่วถึง
น้องสาวพี่
ว่าไง
ตอนนี้มีใครมีใจบ้าง
ได้เว้ย
อยากรู้
ไม่มี
แล้วที่คุยอะมีใครบ้างบอกมาดี
ไม่บอก
บอกมาเร็วๆอย่าทำปากแข็ง
ใครรถว่างอีกคน
ใครบ้างเลย
ใครรถว่างอีกคนปะ
เอารถพี่ไปใช้เลย
ไม่บอก
ที่รู้มีสองคน
สองสีขาวไอ้เบส
ไม่บอก
มึงไปรับ
ในสีฟ้ามีกี่คนพูดมาดี
ไม่บอก
ไอ้เบสอะให้เบสไปรับดิ
เฮ้ยพี่รู้สองคน
จะไปเซาซีน้องเขาอ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องก็บอก
ได้เดี๋ยวไป
แต่น้องจินนี่มาไม่ทันตอนแรกพี่กล่าวว่าพี่จะพาน้องจินนี่ไปฟังเขาคุยกันด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วคือเขาให้เหตุผลว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เอาแบบเป๊ะๆเลยนะ
พี่ก็กลัว
พี่ก็กลัวน้องจินนี่ไม่เชื่อพี่ไง
อื่นขึ้นไปดูได้อีกปะวะ
แบบว่า ผมเรียก500,000เขาบอกว่าไม่มีเหรอ500,000มีแต่ไม่จ่าย มีอะไรไหม
พี่แต่มันอย่างที่พี่บอกอะมันขึ้นไม่ทันลงไม่ทัน
อันนี้แบบเป๊ะๆเลยครับ
พอจะนึกเสียงออกแล้วค่ะหนูก็ว่าแล้วว่ามหาโจรยังไงมันก็ไม่รุ่งอ่ะ
เรียกก็ได้นะเว้ย
เหมือนทางเนี้ยเขาจะสู้แต่ว่าทางพี่หนุ่มเขาแอบอะ
เบสไปนั่งไหน
ฟังอยู่ปะ
ทำไมไม่เก่งเหมือนคำพูดเลยแอบ
มาทางที่จะไปตลาด
ยังไม่มีการยิงกันเกิดขึ้นเลย
ใช่ครับ
พี่จะบอกว่าพี่มีอะไรดีๆไม่รู้ว่าจะสนใจหรือเปล่า
ไอ้กูเห็นคนนึงกูเห็นคนนึงอยู่ตรงตึกบ้านบอล
เป็น
จะมีอะไรดีไปก่อความรักของเราสองคน
เป็นเฮลิคอปเตอร์แหละ
ตามสองดำใคร
อุ้ยที่รักมีด้วยเหรอ
มีครับ
ตามสองดำก็พวก
มีได้มาแล้วเหรอ
มีครับ จะบินดู
อยากนั่งเป้าเดี๋ยวเขาจะลองเดี๋ยวเขาจะบินให้
โอ้โห
อุ้ยพี่หนูเตรียมรอโรงพยาบาลเลย
ใครยิงอ่ะฮัลโหล
ที่รักไม่รู้ซะแล้วว่าเขาเป็นคนขี่ฮอเก่งมาก
เราจะลองไหมล่ะลองปะล่ะ
ได้อยากลองปะล่ะ
อะไรไงวะ
พี่เคยลอง
มาหน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านเห็นปะ SUV อ่ะ
ไปดูเขามี
รถไปขึ้นรถ
พาตำรวจมาไอ้เหี้ย
พี่แต่ว่าแกงฟ้าคือหนูเคยไปครั้งหนึ่งมันมีบนดาดฟ้ามันขึ้นไปได้อะเหมือนเขาจะแอบข้างบนหรือเปล่า
ใช่ใช่เหมือนเขาแอบมาอยู่ข้างบนแล้วคือตอนนี้เขา
ตึกลุงตามกูมาตึกลุงหรอด่วนเลยใครที่ไม่โดนเราไล่
ตำรวจป้วนเปี้ยนอยู่
ไม่ตึกลุงเร็ว
โทรแจ้งแน่เลย
ตึกลุง
พี่เขาโคตรเดือดเลยอะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายได้ไงวะโดนไปหลายนัดจัด
มันไกลเว้ยไกลไกลไกลด้วย
คือเขาตามไปยิงเขาตามเราไปเอาฮอไหมเราไปเอาฮอ
ตำรวจนี่
แต่ว่ามันนั่งได้กี่คน
ไม่ถอยเลยถอยเลย
ไม่รู้ที่รัก
โอเคพี่
ฮอรุ่นไหน
แยกอย่าเพิ่ง
สองคนหรือเปล่าคะ
จริงไม่ควรทำรถแบบรถแดง
ไอ้หงเขาเอาสองคน
โอ้ยมันได้สองคนน่ะพี่ยังไม่อยากตายอ่ะต้องทีเดียวเลย
รถสีอะไรพี่
พี่หนูขี่เองพี่
เอาเป็นรถ
ไม่พี่จะเขาจะขี่
พี่
จะดีเหรอ
มาเร็วที่รักเขาขี่เก่ง
เร็ว
เขาขี่เก่ง
แต่ว่า
ไปเลยพี่หนูยังไม่อยากตาย
เป็นเป้า
อ๋อ ตอนแรกพี่กะว่ามันจะเป็นเซอร์ไพรส์เอาไว้ เวลาเราไปเดทกันที่เกาะอะไรอย่างงี้ไงแต่ว่า
ที่รักไม่เซอร์ไพรส์แล้วดิ
ไม่ใช่คือถ้าเกิดว่าเราอยู่บนฮอแล้วเราคอยดูพี่เขามันจะปลอดภัยตำรวจไม่มาไงใช่ไหม
อ๋อได้ที่รัก
ใช่ไหม
หลังไหนก่อน
เขาอยู่ตึกลุงน่ะซ้ายมือน่ะ โอ้ยโอ้ยจะ หัวใจพี่จะวาย
ที่รักเขาขี่ฮอเก่ง
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยสูงๆหน่อย
ที่รักติ๊กแก้เขาได้ไหมอะตึกลงอะไรนะ
แล้วช้าๆหน่อยสิฮอมันขับช้าๆได้ไม่ใช่เหรอ เราไปดูบ้านพี่นนท์ไหมล่ะ
ได้
ไปดิ เนี่ยมีตำรวจอยู่บนสะพาน
เอ้ยกูแวะเติมน้ำมันปั๊มไอ้นี่นะ
นี่แหละนี่แหละ
ปั๊มรอนอ่ะ
ใช่ อย่าใกล้มาก
9 คน มันจะร้อยมัน16จะมาสู้เราเนี่ยโอ้โหมีฮอบินแถวบ้านมันด้วย
ผมเองฮัลโหลผมเองฮอผมเอง
อ๋อโอเค
แต่ผมเงียบ
ถ้าดำมีลาย
มันมีคนอยู่หลังบ้าน
ถ้าดำมีลายแท้แต่ถ้ามันดำมีแต่ใช่
แต่เราไปบอกเขาไม่ได้ไง
พวกเราขึ้นไปขับดิ
เฮ้ยลบ ยิง
ยิงฮอ
มันยิงฮอ
ไม่เขายิงผมไงเขาไม่รู้ว่าเป็นผม
อะไรระวังอะไรระวังถอยกัน
ไม่เป็นไร
ถอยแล้วพี่ถอยแล้ว
คือไปจอดที่ลานทรายไหมลานทราย โล่งๆหน่อยอ่ะ ไอ้อุ้ยเร็วเกินไปแล้วอุ้ยโอ้ย
พี่ผมเก่ง
เป็นไงบ้างคะ
ตำรวจด้วยนะ
พี่เก่งมากแค่นั้นแหละเสียวว่าที่รักเขา
โดนยิงด้วยตะเกีย
โดนยิง
ใช่
ไปแจ้งตำรวจแม่งหา
ไม่ตก
มีอาการวิงเวียนศีรษะไหม
พี่ก็เกือบอ้วกเหมือนกันนะเมื่อกี้
อุ้ยตำรวจเต็มบ้านเลย
ไม่ต้องอุ้ย ไม่ตำรวจเยอะงั้นน่ะ
อ่ะตำรวจหนูคิดว่าตำรวจน่าจะเห็นเกาะเห็นปืนนะคะก็เลยโดนคน
พี่ชายตอนนี้ตำรวจ10 กว่าคันล้อมบ้านฟ้านะพี่นะไม่รู้ว่าคุ้มกันหรือว่าเขาไปลื้อนะพี่นะ
ไม่รู้ออกไปหรือยังอะตอนเนี้ย
เลยเหี้ยแม่งไม่ไปไหนเลยเว้ย
ยังอยู่จ้ะยังอยู่
ดูเราไปปล้นธนาคารดีกว่าใช่
มึงเสียคนที่เหี้ยไปคนหนึ่งแค่นั้นแหละ
ถ้าแบบนี้เพื่อพี่ไป
แต่ถ้ามันจบตอนนี้คือมึงก็พลาดโอกาสทำอะไรมันแล้วนะ
ใช่จริงของพี่โอครับคือถ้าเกิดว่าพี่รำคาญพี่ก็ตัดจบไปเลยบอกกูไม่เอาแล้วกูจบแค่นี้แหละแต่ว่า
หมายถึงว่า
เงินอาจจะไม่ได้
ถ้าจบตอนนี้แล้วมึงไปทำอะไรมันทีหลังมันจะกลายเป็นเราไม่จบไง
ใช่แล้วแต่พี่เลย
อยากรู้ว่าตำรวจเขาไปจับหรือเขาไปเที่ยวบ้านมันวะมันยังไม่ออกอยู่เลยไงวะมันนานจังวะ
จริงพี่คือเป็นได้นะพี่ตอนที่เขายิงฮอผมมาเขายิงสนั่นเลยนะเขายิงฮอผมสนั่นเลยนะตำรวจอาจจะไปเรื่องนั้นก็ได้นะแต่ผมไม่ได้แจ้งนะแต่ตำรวจอาจจะอยู่แถวนั้นเองหรือเปล่าแล้วแบบได้ยินเสียงปืน
โดน
โดนฮอ
ตำรวจมันอาจจะได้ยินหรือเปล่ามันอาจจะคุยเรื่องนั้นอยู่หรือเปล่า
นั่นแหละ
ก็เป็นไปได้นะ
เขาอาจจะไม่มีอะไรมั้งก็ไม่ควรสู้แต่ทีแรกมั้งเขารู้ว่ามันสู้ไม่ได้หรือยังไงสิ่งที่ผมเรียกร้องไปมันไม่ได้อะไรเลยนะ300,000ไอ้ที่มันเงินก็ไม่ได้นะ300,000
เขาเสนอมาว่ะเพื่อน
มึงมาคุยนี่ดิมึงมาคุยที่เดิม
เดี๋ยวไปเขาเสนอดีด้วยกูบอกเลย
ไอพี่ผมอยากรู้อะ
มา
ผมอยู่
ไอสนามกอล์ฟอะไร
น่าอยู่ในรถนะเรา
แต่มันก็พูดกันนะตอนที่มันคุยพี่แม็กใช่ไหมเมื่อกี้พี่แม็กเล่ามันบอกว่าอะไรนะพี่
คุยเลย
ฮัลโหล
มึงคุยมึงพูดให้กูฟังเลยเปิด speaker ได้ไหม
สัจจะลูกผู้ชาย
พี่โอใจเย็นพี่
ยังใช้ได้อีกเหรอยังมีอีกเหรอสัจจะ
โอ้สัจจะขายกูพี่
นั้นมาคนเดียวได้ไหม มาคุยอ้าวก็สัจจะไง สัจจะผมนี่ไงผมก็บอกว่าผมไม่ทำอะไร มาคนเดียว
แน่ถ้ามันมาคนเดียวอ่ะ
คือมึงจะคุยแต่ทำไมมึงไม่คุยตั้งแต่ตรงสวนสนุกวะ ไม่คุยให้มันรู้
ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับที่ตำรวจไปลงหรือเปล่าแล้วมันรู้สึกว่ามัน ไม่ไหวแล้วหรือเปล่า
คือทำไมที่จะเข้ากลุ่มแล้ว
มันบอกว่าอย่าไปทำน้องมันเข้า
ลายเองได้แจ้งความว่าเรื่องที่มันยิง
ไม่พี่แต่ว่ามันยิงลั่นเลยพี่มันยิงลั่น
ถ้าไม่ได้แจ้ง
มันไม่ได้ยิงแค่นัดสองนัดใช่ปะ
ใช่มันยิงเป็นแม็กเลยพี่
ไม่แปลกหรอกที่ตำรวจ
ตำรวจอาจจะได้ยินในตอนที่มันยิง
พี่อะวัดใจเลยไหมไอโล่เดี๋ยวมึงกับไอ้แม็กยืนคุยกับมันไปที่เนี่ยสองคนเดี๋ยวกูไปเอาที่บ้านแม่งเลย
น่าสนใจนะ
ถ้ามันออกมาคุยอ่ะมันก็ตั้งชะล่าใจอยู่แล้วมันแบบว่าเรียกมาคุยแม็กไปกับ
เดี๋ยวกูไปแม็กคุยก่อนถ้ามันคุยไม่รู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวกูบอกพวกมึงเอาแล้วพวกมึงเอาเลยแล้วกัน
ไปฟังไหมล่ะ
ก็เราจะช้าเลย
เฮ้ย
รอก่อน
ฝั่งนู้นต้องพูดหรือเปล่าว่ายังไงอ่ะ ผมต้องพูดหรือเปล่า
อันที่ผมบอกอ่ะสัจจะลูกผู้ชายถ้าเรื่องนี้เดิมพันมันสูงอ่ะ ก็เราไปวัดกันนอกเมืองถ้าเกิด ผมชนะ ขอให้เลิกแล้วต่อกันผมไม่เรียกร้องอะไรหรอกเพราะว่าผมรู้ว่าแก๊งผมอ่ะเป็นรองแก๊งอาร์จีอยู่แล้วอ่ะ
แล้วถ้าผมชนะผมได้อะไร
ถ้าเกิดสมมติว่าแม็กชนะ แม็กจะทำยังไงกับผมก็ได้ ผมคนเดียวผมรับจบเอง
บอกหรือไงวะไอ้เหี้ยสองคนนั้นน่ะ
ทั้งที่
ไม่ต้องกูคุยอยู่
แล้วก็
แล้วมันเป็นยังไงล่ะเพื่อน
ก็ให้ผมได้มีโอกาสได้รอดหน่อย
ยังไงบอก
แป๊บนึงกูคุยอยู่
สัจจะผมมีนะ
ผมโดนเหลี่ยมอีกละ
ไม่มีเด็ดขาด ก็ถ้าเกิดโดนเหลี่ยมก็ เนี่ยเอาตัวผมไม่ได้เลย ผมจะเหลี่ยมทำไมเนี่ยผมมาคนเดียวเนี่ยผมสั่งน้องผมอยู่บ้านผมยังไม่บอกเลยว่าผมมาที่ไหน
ผมไม่เชื่อคุณเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน
งั้นให้อาจีเป็นคนนัดสถานที่อ่ะและพวกผมอ่ะจะไป
คือ ถ้าตำรวจมาหรือมีการเหลี่ยมแม้แต่นิดเดียว
เอาผมไม่ได้เลย
ผมเอายาวเลยนะ แล้วผมจะไม่ได้เอาคุณคนเดียวด้วย กี่คน
8 คน8 คนผมมีแค่8 คน
ผมให้เวลา3 นาที
3 นาทีเคได้ดิ
แล้วเจอกันครับ จัดเลยโล่8 คน
เราชนะไฟเนี้ยเราอุ้มมา กูไม่จบไงเฮียเรากูไม่ได้พูดเดี๋ยวเมื่อกี้ พูดปะล่ะ กูไม่ได้บอกหรอกว่ากูจะจบถ้าเราชนะได้เลยเราจะทำอะไรมันก็ได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้จะจบ ก็ตามนั้น
นั่นแหละค่อยว่ากันไอ้ซานใช่ไหม
มันยังไงมึงพูดมาดิคุยกับมันยังไงมึงบอก
กูตกลงว่า8 คน เดี๋ยวเราเป็นคนนัดสถานที่แล้ว
อะไรอ่ะ8 คนทำไมอ่ะ
มึงฟังก่อนดิ8 คน แล้วก็นัดสถานที่ถ้าเราชนะมันบอกเอาตัวมันไปได้เลยก็คือไอ้นนท์ทีนี้กูไม่ได้บอกมันว่า
กูจะจบ
ตัวไปแล้วกูจะจบ
ก็คือเอาตัวไปกูก็ไม่จบไง
แล้วมันจะ8-8เพื่ออะไรวะจะมายิ้มใครกูเข้าไปยิงได้มากกว่า8
มันบอกว่ามันอยากได้โอกาสรอด
คือบอกขอโอกาส
ลูกไก่อะลูกไก่ในกำมืออะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าลูกไก่กัดมือเปล่า
นี่ไม่ได้มีค่าเหี้ยอะไรกู
งั้นมึงเอาไอ้โป้ย
มึงถูกไหมล่ะ
ยังไงไอ้โป้ยก็เข้าไฟอยู่แล้ว
เพื่อน
นั้นมึงเอาไอ้โป้ย
เพื่อนมีเรื่องครั้งหนึ่งอะมันเสื่อมได้แค่คนเดียวเว้ย
ก็เอาไอ้โป้ย
เลือกดีๆแล้วกัน
มึงตกลงกันก่อน
ยังไง
ไม่เว้ยมึงฟังกูแต่ถ้าเอาไอ้นนท์อ่ะมันก็เหมือนรู้สึกว่ามันเตรียมใจมาแล้วแต่ถ้าเอาไอ้โป้ยเราก็เหมือนหักเหลี่ยมนนท์อีกรอบนึง
ใช่
มันก็รู้สึกช้ำกว่าในมุมของกูรู้สึกมันช้ำกว่าคือมันเอาน้องมาตาย
นั่นเอาไอ้เชฟโป้ย
และขอบมา
เชื่อกู
พี่ชายที่รักเดือดมากเลยพี่โล
ก็คือเมื่อวานเขาโดนเมื่อวานเพื่อนเขาโดนเยอะไงพี่ซาม
ครับ
เขาโดนอุ้มไปนั่งเก้าอี้ด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่แล้วคือเมื่อคืนพี่โอเขาก็คุกสองรอบโดนเขาปรับไปแสนกว่า เขาก็โมโหพี่โอที่เห็นเวลาตะกี้
ครับใช่เดือดมากเลยอะไม่เคยเห็นพี่โอเดือดขนาดนี้
ใช่ ฮัลโหล
โอ้ค่ะพี่ลาย
น้องอลิสทำอะไรอยู่จ๊ะ
อนุขายปูอยู่อ่ะ
เรามาหาพี่ที่หน้าสนามกอล์ฟได้ไหมเดี๋ยวพี่จะเอาอะไรให้ดูพี่จะให้เรารู้ว่ามันโหดร้ายขนาดไหนทำไมพี่ถึงไม่อยากให้เรามา
บอกว่าขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไปตรงนี้เลยจ้ะ
จันเหมือนกันเลย
มาเนี่ยส่งจีให้มันแล้วนะ
ทันผมว่าทันส่งเลย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเราจะบวกกันตรงเสาหลักเลยนะเว้ยกูจะลงล่อ
ระวังนะเว้ยปืนมันอาจจะปืนลูกซองมายิงมึงนะเว้ย
ไอ้เหี้ยใช่พวกแก๊งฟ้ามันชอบเอาปืนไปขึ้นทะเบียนกัน
น้องที่รักมานี่
ใช่
ว่าไงคะพี่
โอ้โหน้องรีบไปทำอะไรมา
โอ้โหอลิไปทำอะไรมา
นี่ไปขุดปูหรือไปสู้กับปูมาเนี่ย
มึงให้กูขับรถ
ยังไงคะพี่ไร
ก็เนี่ยอันนี้คือพี่มาให้ดู
มันไม่มีแล้ว
มึงเอาคันนั้นไปเติม
ตัดสินแล้ว
ให้อลิมาดูไงจะได้รู้ว่ามันโหดขนาดไหน
ใช่
อันนี้คือลิสมาดูได้เหรอ
ได้ครับได้พี่เรียกมาเองแหละ แต่เขาไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้นะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดอะไรขึ้นน้องอลิสเดี๋ยวขึ้นรถพี่นะรถสี่อ่ะสีชมพูอ่ะเพราะว่าหลังจากที่เขาจบกันตรงเนี้ยเขาไม่จบกันแค่นี้นะ
โทรศัพท์รุ่นเก่าไหมว่าแม่งข้อความส่งไม่ไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
ใช่
น้อง ปาตี
กลัวโดนเอามาล่อตำรวจคือถ้าเกิดว่าโดนเอามาล่อตำรวจเนี่ยผมคิดว่าพวกนี้เขาต้องเล่นยาวจนอีกฝั่งหนึ่งเอาตายไปเลยเข้าใจปะคือถ้าเกิดว่าฝั่งนั้นล่อตำรวจมาอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าฝั่งเนี้ยเอาเขาตายเนี่ยฝั่งนั้นร้องไม่ได้นะผมบอกเลยนะคือฝั่งนี้เขาอยากจะให้มันไอ้นั่นไปไงเขามาเล่นด้วยแบบนี้ก็ดีแค่ไหนแล้วถ้าพูดตรงๆอ่ะเพราะฝั่งนั้นเขาเพราะว่าพี่โอเขายังบอกเลยมึงไปไอ้นั่นทำไมอ่ะก็เอาแม่งเลยดิอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขามาแบบนี้ด้วยเขายอมมาแบบแปลกๆแบบนี้ด้วยก็ดีแค่ไหนแล้วนี่ถือว่าใจดีนะผมจะบอกไว้ให้ ถือว่าใจดีนะเว้ยเพราะทางนั้นเขาไม่เพราะทางนี้เขาไม่จำเป็นต้องเล่นแบบนั้นเลยใช่ปะล่ะเพราะฝั่งนั้นเขาบอกแล้วว่าเขาสู้ไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเท่ากันอะไรเงี้ยเออ
ผมจะไม่ใช้ซูเปอร์ห่อนะพี่ผมจะห่อเสร็จผมจะย้ายรถไปที่อีกคันหนึ่งผมเตรียมทุกอย่างไว้แล้วพี่
อ่ะ
จินห่อคืออะไรอะจิน
ผมเตรียมไว้แล้วพี่ผมใช้
ห่อศพเหรอ
จะเอา Baller ไว้ trade อีกคัน
ถุงห่อศพไงพี่
เตรียม Baller กูไว้แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว จะมีคนตายเหรอ
มีคนตายจ้ะ
กูมีของกูคันหนึ่งเอาไว้แบบ
ค่อยไปเอาก็ได้
ไม่ต้องพี่ครับเราเลือกเองนะที่เราจะมาพี่บอกแล้วใช่ไหมว่ามันโหด
กูเบิกไว้แล้วกูเบิกไว้แล้ว
ที่นี่คือจะมีคนตายจ้ะ
ไอ้นนท์มันอยู่รถ
อาจจะเป็นพี่แม็กก็ได้พี่บอกให้
พี่หมายถึงเขายิงกันแล้วบาดเจ็บไปโรงพยาบาลนี้เหรอคะ
ไม่
แปดคนแล้วก็โฟกัสพุ่มไปพี่
คือมันมีไปโรงพยาบาลกันแน่จ้ะแต่ว่ามันจะมีคนตายแบบตาย
หน้าไอ้โป้ยมันจะ
ตายแล้วต้องเริ่มโลใหม่เหรอครับมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่คือมันก็คือเรื่องจริงที่ว่าต้องห่อศพนี่คือตายแล้วคือก็ต้องแบบ7 วันอ่ะ7 วันอ่ะแต่เดี๋ยวก็กลับมาได้ครับไม่ถึงขนาดเริ่มโลใหม่มันไม่มีการบังคับให้ฝั่งตรงข้ามเริ่มโลใหม่ไม่มีแต่คือสถานการณ์ตรงนี้คือมันก็มีกันจริงๆแล้วก็บอกไปตาม roleplay ไง
ใกล้มาแล้วใช่ปะใกล้ถึงแล้วเรามึงเห็นรถแล้วเหรอ
บางคันนึงขึ้นเขามา ขึ้นเขาไปแล้ว แล้วมาแล้วมาแล้ว มาทางที่เรามาเลยรถสีดำหมดรถสีดำหมดเลยเฮีย
รถเป็นสีดำไม่ใช่ใส่เสื้อดำด้วย
ดำก็ดำนะขอหนึ่งคันนะพี่โลให้ข้อมูลเลยหนึ่งคันพี่เลือกเลยทิ้งคันเหมือนเดิม
ผู้หญิงอ่ะได้ปะคันผู้หญิงได้ปะอยากได้คันผู้หญิงอ่ะ
ซูป้าหนึ่ง ซูป้าสองฟูเรียหนึ่งแล้วก็
เดี๋ยวฟูเรียละมาถึงเขา
เรีย
แล้ว
ฟูเรียเลยฟูเรียเลย
ฟูเรียฟูเรีย
เอาอย่าชนหนักมาก
วนมาวนตรงเสาแล้วเดี๋ยวกูจะลงมาลง
เสาดีเล่นที่เราเล่นดีเล่นโพที่เราจะเล่นดี
เสามาตรงเสามาตรงเสาอ่ะตรงอย่าชนหนัก
ฟูเรียฟูเรียฟูเรีย
ลงแล้ว
มันตกรถตกรถมันตกรถคนนึง
โอ้ย
มันมีคนตกรถ
ผู้หญิงอยู่ฟูเรียนะฮัลโหล
ไปลงอะนะ
เอ้ยไอ้จอนมารับ
โอ้ยพวกพี่เราตกรถ
ไปไปทันเล่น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 ไป
อ๋อเขาลงยิงอ๋อ โคตรเอาอ่ะอย่างเดือด
อยู่ไอ้นี่นะซูเปอร์ดำซูเปอร์ดำผู้หญิงอีกคนนึง โคนัทอยู่ซูเปอร์ดำ
เฮ้ยขนลุก
ไงท้อง มันฝั่งเรารถคว่ำ
ใครคว่ำ
ฝั่งเรารถ
ซูเปอร์กูชนให้หน่อยชนให้หน่อยซูเปอร์กูชนให้หน่อยยังไม่ลงยังไม่ลง สวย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 กูคืน
ยิงไปตายิงไปยิงไป ไปเรื่อยๆผู้เหลี่ยมมันเจ็บ
ตากูโฟกัสตาเอง
สวยเจ็บ
สวยตาสวยเอาผู้เหลี่ยเลยมึงเอาผู้เหลี่ยเลยเจ็บมากเว้ยตอนนี้มันโคตรช้ำอ่ะ
โอ้โห
ผู้เหลี่ยมผู้หญิงนั่งสองนะ
ไม่ดูโคตร
โคโค่เชอรี่อยู่
ผู้เหลี่ยมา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 
ไป
เหมือนโคโค่เอ้ยเหมือนโคโค่จะอยู่ซูเปอร์ดำเหรอดำเมี่ยม
สู้เขาพี่ชายสู้เขาสู้เขาพี่ชาย สู้เขาพี่ชาย สู้เขา
บทตรงกูนะมาบทตรงกูนะ
สู้เขาพี่ชาย อุ้ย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 
รถกูยาวรถกู
เห็นผมเห็นผมเห็นผมเฝ้าอยู่ผมเฝ้าอยู่ผมไม้ท้ายผมเฝ้าอยู่
สู้เขาพี่ชาย
ลง
ห้องน้ำลงผู้หญิงลง
พี่นนท์อยู่รถสีขาวข้างบนเขา
ผู้หญิงลงสองคนสองคนหลังน้ำสองคนผู้เรียนลงแล้ว
ไปเลยกูไปเลยกูไปยิงเลยกูไปยิงเลยหลัง
โคตรเดือดอ่ะ เอาแล้วใส่กันแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ผมลงบนผมลงบน
แม็กตัวนั้นแหละ
แตก
เฮ้ยเขาเห็นตัวนั้นไหมน่ะหน้าห้องน้ำอ่ะ
โคตรเอาเลย
ในป่าในป่าในป่าพี่ในป่าตัวเดียวตัว
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหอุ้ยโคตรเอาอ่ะ
สุดยอดพี่ชายผม
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยสุดยอดจริงพี่รักโคตรโหด
ของจริง
เอาของจริง
หมดป้าหมดป้าหมดป้าข้างหลังมี
ร้อย
โคตร
แต่ฝั่งเรามีล้มหนึ่ง
เพื่อน
เราแตกป้าเราไม่แตกครับป้าไม่แตกครับคนแตกครับป้า
32ที่พังผม
มีแตกหนึ่งคน
คนเดียวไอ้โจคนเดียว
นนขับรถมา
เจอแล้วเจอแล้ว
รถดิเพิ่งห่ออุ้มมาอุ้มมา
เดี๋ยวเพิ่งให้เขาเคลียร์
ไปเลย
ออกเลยออกเลย
เขาออกแล้วเขาออกแล้วมา standby รถเลยจ้ะมาเลยมาเลยมาเลย
เมงป้าออกเลย
มาที่รถมาที่รถ
ร้อนห่อเลยก็ได้นะ
ไอ้นนท์อยู่ตรง
เขาอาจจะเดี๋ยวตำรวจมา
เสาเนี่ย
นี่กูจูแล้วนะเลยมึงเอาไอ้มึงฟังเพื่อนมึงเอาไอ้โอ
เอาไปมึงเอาไปมึงเอาไปมึงเอา
โอยออกไปเลย
อุ้มเพื่อนนี่เอาไงอะมันอุ้มเพื่อนออกยิงแม่งแล้ว
น้องอลิสมาที่รถ
ปล่อยให้มันเกมให้มัน
ยิงก็ได้เลย แต่แล้วแต่ผมได้เป้าหมายแล้วผมเอามาแล้ว
พอได้โปรยแล้วออก
มันอุ้มไปปั๊มอ่ะ
เอาดีกว่าเอาดีกว่าเอาดีกว่า
พอเอาเป้าหมายแล้วพอออก
พี่เลือกเองนะพี่ชาย
ไม่มีรถปะ
ลาก่อนพี่
เลือกเองนะพี่ชาย ลาก่อนพี่ ลาก่อนพี่
คือถ้าเกิดว่าเขาจะเลือกเขาจะมีเหตุผลยังไงก็ช่างแต่ในเมื่อเขาเลือกแล้วก็คือจบแล้วครับแค่นั้นเองครับการขายน้องของตัวเองเนี่ยมันเป็นจุดที่ชั่วที่สุดแล้วที่โจรมันสามารถทำได้มันเป็น low point นะครับมันไม่มี no turning back นะครับคือโจรสิ่งนี้ก็คือจุดต่ำสุดเลยครับ แล้วไม่ต้องมาเรียกผมน้องอีกต่อไปพี่นะ อย่าคุยกับผมอีกอย่าติดต่อกับผมอย่าสุงสิงกับผมผมไม่คุยกันด้วยถ้าเจอกันคือเราไม่รู้จักกันขอแค่นั้น
เรื่องเองนะพี่ชาย ลาก่อนพี่
พี่ไปที่ไหนกันนะพี่
แยกถอดกองถอดกอด้วย อะไรนะอะไร
พี่ไปที่ไหนพี่ไปที่ไหน
ตอนนี้แยกกันเลย
โอเคพี่
ออกมาแล้วคนหนึ่ง
ไอพี่คนแรกที่ลงแบบยืนยิงคนเดียวโคตรเก่งอะ
ซานเขาชื่อซานคนนั้นอ่ะ
อ๋อ
ใช่
เอาไป standby ไว้รอ
เก่งเก่งมาก
พวกไอ้ซานไอ้ล็อก
ดูแล้วขนลุกเลย
การเลยนะ
จริงที่รักดูแล้วขนลุก
นี่คือหมดเอาจริง
จริง
หมดเอาจริงอ่ะ
จริงโหดมาก
8 คนที่เข้าไฟเมื่อกี้โฟกัสจอร์ดด้วยครับขอบคุณทุกคนครับ
โคตรโหดอ่ะ
ได้
น้องอลิสจะไปดูเขาห่อศพกันไหม
ไปค่ะ
ก็ GG ไปนะหลังจากนี้ก็คนจบแล้วก็เนี่ยจบแล้วแต่ว่าจบหรือเปล่าอยู่ที่พี่โลแล้วล่ะ
ว่าน้องมันโดนอุ้มอ่ะมาถามกูอยู่เลยแล้วสรุปไม่ต้องการอะไรหรอ
เจ้าตัวไม่รู้อีกว่าน้องตัวเองโดนมาแล้ว
เงียบไปก่อนไม่ต้องพูดเลย
สวยเลยกูก็บอกว่า
ทางนั้นขอรักไก่แน่เขาเอาเพิ่ม
ยังไม่รู้อีกไง
ปล่อยให้เดินเล่นไปก่อน
ว่าน้องตัวเองโดนอุ้ม
ใช่ตอนแรกพี่โดนขอเสนอตัวเองไง
ดีแล้วดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องตามหาเว้ยมันดีแล้วเว้ย
มึงจับเวลาแล้วปะได้มีใครจับเวลาปะ
ไอซานจับเวลาไว้แล้วพี่ตั้งแต่หอ
อ๋อนี่เขาห่อกันไปแล้วเรียบร้อยนี่
ไอแหยมมึงมารวมกับเพื่อน
เขาพูดถึงเรื่องจับเวลาเนี่ย
ตรงไหนอะ
โอ้โห
โกดังทะเลทรายเพื่อนไม่ใช่โกดัง
น่ากลัวพูดเรื่องเนี้ย
เฮ้ยมันหายศพหายนะนี่
ศพหายแล้วเหรอ
จริงหายกับมือไปเลยเนี่ยพี่คือระหว่างทางก็เห็นอยู่นะพี่เพราะว่าผมมาเห็นว่าขามันโผล่คือแต่เมื่อกี้ผมสังเกตตอนที่ผมขึ้นสะพานอยู่ๆอ่ะมันไม่มีศพผมหันมาดูเอาไอ้เหี้ยไปแล้ว
เด้งหลุดมือ
ไม่ได้ขับทางเขาทางอะไรนะคือถนนน่ะเจอคือถ้าเจอก็เจอเลย
ศพมันเด้งหลุดมือเปล่าแม่งทำตกหรือเปล่าเขาทำตกหรือเปล่าพี่ไม่รู้เหมือนกันนะเขาจะถือยังไง
มันจะไม่ตามมวยอีกแล้ว
คือไอ้คนนั้นมันหายคนที่โดน
ศพมันหล่นไปตอนไหนไม่รู้แล้วเขาหากันไม่เจอแล้วอ่ะ
ไอ้โบ้อยู่ในบอปะ
ได้แต่วิ่งวนไปวนมาแล้วอ่ะตำรวจเขาก็ได้ระวังตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เรื่องนุ่มเหมือนพายเรือวนแล้วอ่ะตอนเนี้ยนี่ไงมีฮอพี่มีฮอพยาบาลวิ่งเส้นเกตโอเชียนครับฮอพยาบาลวิ่งขึ้นไปทางค่ายทหารด้วยนั่นแหละ
ไอ้จอร์จ
ฮอหมอออกเลยเหรอ
ฮอหมอผมตามฮอหมอนะ
จอร์จกูเจอจอร์จ
ต่อเลยมึงไปต่อเลยมึงไปต่อเลย
เขาเจอแล้วนี่เขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว
มาคิดว่ากูเป็นคนอุ้มมึงไปต่อเลย
ก็ตำรวจ
เฮ้ยอยู่มึงไปต่อเลย
เนี่ยไปโดนฟ้านะเว้ย
อ้าวสลับกันถืออย่างนี้ไม่แจ้งจุดเหรอ
คือเขาเหมือนแบบว่าก็ตอนเขาตกอ่ะอีกคันหนึ่งไปเจอไงแล้วก็ยังอุ้มต่อน่ะใช่แต่คือคนที่อุ้มสองคนแรกอ่ะโดนจับไปแล้ว
ข้างหลังกูอ่ะ
ถ้าสมมติ
เวลามันยังเดินอยู่
กูเอาศพเขาใส่ยัดรถได้ป่าวะแล้วคาดเข็มขัดยิงจะชัวร์กว่าปะอันนี้ผิดปะ
ไม่รู้อะศพยัดรถได้ไหมไม่รู้
อะมันจะออกยากไปเวลาจะเปลี่ยนรถอะ
มันศพยัดรถได้ด้วยเหรอ
แล้วไม่มีทาง
เสียตำรวจตามอีกไม่เป็นไรหรอกแต่คือมันไปเข้าเกี่ยวข้องมากกว่านี้ไม่ได้เลยแต่อยากให้มันจบ
ศพแม่งหายคามือกูอีกแล้วเหี้ย
รถลายศพหายอีกแล้วเหรอ
หายแล้ว
เจอปะโอเจอปะ
กูขับมาทางนี้แหละมึงขับมาทางเดียวกูเองไปตามกู
ขับตามมึงเรื่อยๆเลยกูไม่เห็นศพนะเว้ยเพื่อน
ศพมันไม่เห็นเด้งลงมาเลยเหี้ยมันเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เห็นศพล่วงเลยกูขับไปแบบมึงระยะ
อะไรของมันวะ
มีอะไรปะ
ศพหายแล้วค่ะ
ศพหายแล้วอุ้ยศพเอียน
ตัว
กลับบ้านเถอะ
ก็คือเขาต้องอุ้มไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
จนกว่าศพจะเน่าเหรอ
ใช่จนกว่าศพจะเน่าเปื่อยย่อยสลาย แต่คือในระหว่างนั้นตำรวจมันก็ยังตามอยู่
หรือไงหรือปล่อยมันไปดีวะแต่ว่าเฮียนี่มันพาดีว่ะกูสู้ของมันไม่ได้ไม่ไหวว่ะ
ขวาลงมาทางผ่านหน้าโรงไฟฟ้าเพื่อนตะเกีย
ไอ้นั่นมันชื่อเฮียอะไรนะ
ใช่หนูกำลังจะกลับทางที่เขา
โอยเซียน
โอยเซียนพี่
ไปเรียกมันขึ้นคอหน่อยพระดีเฮียนี่
กูจะวนกลับไป
คือแต่คือตอนนี้
ตำรวจสี่คน
ยังไงมันหลุดไปแล้วเราก็หลุดไปเหอะช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไร เฮียปล่อยไป
เลยไหลไปเลย
ทิ้งศพแล้วศพหายแล้ว
อ๋อทิ้งละ
ทิ้งเลยเหลือเชื่อเลย แม่งเอ้ย รู้งี้น่าจะเล่นตัวที่แม่งตามกูอ่ะตรงก็คือไม่กล้าแหละ
แรงไว้เปล่าแรงไว้เปล่า
แต่ตรงเมื่อกี้สุดยอดเลยนะพี่นะ
จริงพี่
ต้องหอต้องหอ
นิดหน่อย
อย่างเพื่อนแต่เมื่อกี้มึงโคตรเก่งอ่ะมึงวิ่งอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
รู้ป่ะไอ้นนท์พูดกับพี่ว่าอะไรไอ้ไร
เกินไป
สรุปเองไม่เอาอะไรกับพี่เหรอ แม่งยังไม่รู้เลยว่าน้องแม่งโดนอุ้ม
อ๋อ
นั่นแหละแล้วมันก็
อย่างมึงใส่ขายาว
คุยอีกทีวันพฤหัส
เป็นคนขามือกูอยาก
แสดงว่าเราก็ยังมีโอกาสอุ้มมันอีกเว้ยมันพฤหัสเพราะมันยังไม่รู้ตัวเลยเว้ย
อันนี้คือมันยังไม่จบเหรอ
ใช่ คือไอ้นั่นมันหลุดไปหาตำรวจได้ไงที่อุ้ม
อ๋อจะคุยอีกทีนึงเหรอ
ขากูโดนอะไรมา
คุย
ยังจะคุยอีกเหรอ
ไม่รู้
เอาไงดีวะ ไปจบแม่งเลยไหมคือแบบ
ไม่รู้
ยังไงพวกมึงไอโออะ
พี่ก็ลองถามโอ
เอาไงไปยอมแม่งเลยไหมไปจบเลยไหมหรือไง
ยอมอะไรอะ
มึงเอาไงอะ
คิดว่าไงยอมมันทำไมอะ
แล้วมึงจะทำไงต่ออะ
ก็เอามันอีกเหรอ ก็เราเอาใหม่
เอาใครอะคนเดิม
ใครก็ได้สักคนหนึ่งอะมันจะพระดีทั้งแก๊งเลยหรือไง
เฮ้ย มึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์ มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย